สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะสวนหลังบ้านของย่านะแกจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเยอะเลยเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะว่ามีอะไรให้เราเก็บมั่งดูต้นมะเขือข้างหลัง อันดับแรกก็มะเขือเหลืองเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรมั่งเนาะ ดูแกปลูกมะละกอค่ะทุกคน มะละกอไว้ตำนะ เป็นสวนหลังบ้านนะปลูกผักไว้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะนี่เป็นมะละกอที่แกปลูกไว้นะ เดินอ้อมทางนี้มะเขือเหลือง ลูกมะเขือเหลืองลูกเริ่มเลย ลูกใหญ่มาก ดูค่ะ ก็จะเป็น คนต่างจังหวัดเวลาปลูกพืชผักสวนครัวเยอะๆแค่นี้ก็จะกินไม่ทันดู ลูกเขาจะมีเน่าเสียแล้วมั่งประปรายนะแต่ที่แกปลูกใหม่นะคะทุกคนโน่นเต็มเลย นี่โอ้มีมะเขือ ดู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 ค่ะทุกคน ดูมะเขือลูกนี้ เอาไปซุป อุ้ยมะเขือยาวก็มีต้นเดียวมีตั้งหลายลูกค่ะทุกคน นี่ น่ะ ต้นเดียวมีตั้งหลายลูกแกบอกให้มาเก็บนี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บนะเก็บมะระขี้นกเดี๋ยวต้องไปหาตะกร้ามาใส่ก่อน โอเคหาตะกร้าใส่ก่อน เก็บมะระขี้นกกันค่ะทุกคนโอ้ดู มะระขี้นกนะกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะทุกคน ก็จะเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ เยอะนะเห็นแบบนี้ ต้องดูดีๆ
ใช่ไหม
อุ้ยลูกนี้ลูกมาเริ่มเลยทุกคน
ไปที่ร้านก็ไม่ดีที่นี่ก็ไปอัลตราซาวด์นะ ไปอัลตราซาวด์ไปขายหมด เออ ฟักทอง
มางี้มางี้มางี้
ไว้หลายวันโอ้ใครดาย่าเนี่ยคนมือเดียวปะเนี่ย
มือเดียวค่ะ
โอ้
<laughs> อุ้ยจะบอกว่ามะระลูกนี้ลูกมาเริ่มเลย
เออเด็ดไปเลยลูก
ลูกใหญ่กินได้เหรอย่า
ได้กินได้เป็นมะระใหญ่ลูก
คนมือเดียวดาย่าเขาเนี่ย
เก็บไปเลยไม่มีวันหยุดนะก็เอ้ยพี่น่ะ
น้อยเลยเฮ้ย
เก็บเมื่อวานนี้เนี่ย
เก็บตรงไหน
เนี่ยขนาดเพิ่งเก็บนะคะย่าบอกว่าเก็บเมื่อวานนี่ดู
โอ้โหลูกน้อยอีกไม่ใช่น้อยเลยอ่ะ
มีแม่ค้า
เยอะ เนี่ยเขาชอบกินนะคะมะระขี้นก
ต้นโพ เวท
อร่อยกรอบนะคะ
รถไอ้รถตู้คันขาวๆ เขาไม่ประชาชนไม่มียุ่งมีแต่พี่คนเดียวเนี่ย ทำร้านทำอะไรเนี่ยทำคนเดียว
แล้วก็อยู่บ้านนั่นแหละก็มีของจอยที่ออกไปที่อื่นก็ไม่ได้ออก
ต้องดูดีๆ
วันไม่ได้หยุดเลย
โอ้ my god โอ้ เยอะนะย่า แต่ว่าไม่เยอะนะเนี่ย ขนาดเก็บไปแล้วนะเนี่ย
ล้างใส่นู่น เดี๋ยวก็
อ๋อทำไมลูกนั้นหล่นล่ะ
เมื่อคืนที่ไอ้ออมมันเก็บแล้วมันเก็บ
อันนี้ต้นมะเขือพวงนะเนี่ย
เลย เก็บที่เราพวง
มะเขือพวงกำลังติดดอกเลย
เก็บไปเมื่อวานนี้เนาะ
เหรอ อ๋อต้นนี้อ่ะย่า
ไหน
พูดถึงมะเขือพวงอ่ะ
เอามันมีก็เก็บเอาไปกิน
อุ้ย ไอตัวนี้ก็มีนี่
ไปกินไม่เก็บมีเก็บไปเลยลูกไม่หวง
ตกใจนึกว่างู
ไปบวบงู
มีลุ้นไม่หวง
<laughs> นึกว่างูค่ะทุกคน <laughs>
บวบงูใหญ่จัดแม่มันก็ไม่เคยซื้อ
ย่าแกบอกเก็บไป ไม่หวงแกว่า <laughs> เก็บไปเลยลูกแกบอก
เก็บไป เก็บไปเลยลูก ยายลุ้นไม่หวงของกินอ่ะ
เดี๋ยว นึกว่างูค่ะทุกคน <laughs> แต่ต้องเข้ามาหากินเองนะแกบอก
แต่ต้องเข้ามาหากินเองนะ ถ้ายายลุ้นออกไปหาดูพอแล้วไปหา
<laughs> ที่ปลูกใหม่ตรงนี้ใช่ไหมย่ากำลังออกดอกเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ติดลูกเต็มนะคะมะระขี้นก ดู
เออ
กำลังมีลูกติดเต็มเลยเมื่อวานนี้เก็บไปแล้วรอบนึงแกบอกอยากกินเมื่อไหร่ให้เข้ามา แกไม่มีเวลานะไม่มีเวลาที่จะเก็บไปให้หรอกนะแกบอก อยากกินเมื่อไหร่ก็เข้ามาเก็บเอาแกบอกอย่างนี้นะ
ผักของเขา มีเวลา
แกจะทำดู
เดี๋ยวฟักทองที่เด็ดไว้หลายวันแล้วนั่นเห็นไหมโตโล
อยู่แค่หลังบ้านนะ ไม่ได้อยู่ไกลเลยอยากกินเมื่อไหร่ก็
โอ้โห เออ
มาเก็บเอา ย้อย ย้อยลงมา อุ๊ย เอ๊ะตัวนี้เอาตัวนี้อร่อยนะคะทุกคนเนี่ย ดู ออกยอดออกดอกนะคะ ดูค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ